นอกจากการเปิดไฟล์ สาม มิติหรือ ทรี ดี Model ขึ้นมาใช้งานใน Photoshop ได้แล้ว คุณสามารถที่จะสร้างโมเดล สาม มิติขึ้นมาใหม่เองได้ ซึ่งจะทำได้ สอง แบบคือ หนึ่ง คุณอาจจะนำไฟล์รูปภาพมาวางบน layer ใด layer หนึ่ง เพื่อที่จะนำเอารูปภาพนี้มา map ใส่ object สาม มิติ หรือสร้างเป็น layer ที่มีสีสันพื้นๆล้วนๆ เพื่อนำสีนี้มา map ใส่เป็นพื้นผิวของตัว สาม ดี นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะสร้างจากตัว layer สีตรงนี้ก่อน ก็คลิกเลือก layer แล้วก็เลือกเมนู สาม ดี แล้วก็เลือก New Shape from Layer Shape หรือรูปทรงนั้นเขาจะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ เป็น cone เป็น cube เป็น cube wrap หรือจะเป็น cylinder เป็นโดนัท เป็นหมวก เป็นพีระมิด เป็นแหวน หรือเป็น soda can ก็สามารถที่จะเลือกโมเดล สาม มิติพื้นฐานตรงนี้ได้ ก็คลิกเลือก คุณก็จะได้นะคะ อันนี้เราเลือกเป็น ring ก็คือแหวน เมื่อเลือกเครื่องมือนะคะ คุณก็จะได้รูปแหวนนะคะ เป็นสามมิติ ซึ่งสามารถที่จะหมุนปรับมุมมองของแหวนตรงนี้ได้ แบบนี้ ทีนี้เรามาคลิกแสดงรูปภาพบ้าง เลือกที่ layer รูปภาพ เลือกเมนู ทรี ดี แล้วก็เลือก New Shape from Layer เราเลือกเป็น Soda Can ก็คือเป็นรูปกระป๋องโซดา เขาก็จะนำรูปภาพนะคะ มา map เป็นพื้นผิวนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Material ของตัว soda can โดยอัตโนมัตินะคะ หรือกระป๋องโซดาโดยอัตโนมัติ คุณก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ การปรับแต่งจะใช้เครื่องมือในกลุ่มของ สาม ดี Rotate นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เครื่องมือ สาม ดี Camera เครื่องมือตัวเลือกย่อยจะอยู่ด้านบน ตรงนี้ Home ตรงนี้ก็คือกลับไปที่มุมมองเริ่มต้น ส่วนปุ่มนี้ก็จะใช้หมุนนะคะ Rotate หรือ สาม ดี Object ก็จะหมุน ส่วนปุ่มที่สองตรงนี้จะเป็น Roll Roll ก็คือการเหวี่ยงกระป๋องนะคะ เหวี่ยงหมุนซ้ายขวาขึ้นลงอย่างนี้ได้ แต่จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ก็คือกระป๋องอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่สามารถที่จะปรับมุมมองของกระป๋องตรงนี้ได้ Drag สาม ดี ก็คือย้ายตำแหน่ง ย้ายจากจุดหนึ่งไปวางยังจุดหนึ่งนะคะ อันนี้คือ Drag สาม ดี แล้วก็เครื่องมือตัวนี้นะคะ สไลด์ สไลด์ก็คือหมุน เป็นการหมุนที่ปรับนะคะ มุมมองของ Object เหมือนเราเหมือนเราหยิบสิ่งของดึงมาใกล้หรือว่าดึงออกไปไกลจากสายตานะคะ ก็คือสามารถที่จะดูแบบนี้ได้ หรือจะหมุนกลับ ก็เลือกนี้ได้เช่นกันนะคะ ก็คลิกปรับเครื่องมือ หรือจะปรับขนาด ปรับขนาดก็จะใช้เครื่องมือ Scale สาม ดี ให้เล็กลง ใหญ่ขึ้น ก็คลิกลากขึ้นลากลงอย่างเงี้ยได้ค่ะ หรือปรับขนาด ถ้าต้องการตกแต่งเพิ่มก็เลือก Panel สาม ดี เขาก็จะมีองค์ประกอบของตัว สาม ดี Cap ก็คือส่วนของฝาด้านบน Label ก็คือตัวฉลากก็คือตัวพื้นผิวตรงนี้นะคะ Label Material ตรงนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นสีเทาๆอยู่ แล้วก็จะคลิกเปลี่ยนสีกระป๋องได้ แล้วก็คลิกโอเค หรือจะคลิกที่ Cap Material Cap Material คือฝากระป๋องด้านบนนะคะ แล้วก็จะเลือกสีของฝากระป๋องใหม่นะคะ เป็นสีอื่น แล้วก็คลิกโอเค ก็จะได้ลักษณะของกระป๋องเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ หากต้องการจะเปลี่ยน Material ก็จะคลิกตรงนี้ ให้โชว์แต่ Material อย่างเดียวได้ ตัว Label Material ตัวนี้ ปัจจุบันเป็นสีเทา แล้วก็มีรูปภาพอยู่ เราอาจจะเปลี่ยนรูปภาพได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นลวดลายได้ก็คลิกเลือกลวดลายของสามมิตินะคะ ตรงนี้แบบเข้าไปก็จะได้ลวดลายแบบนี้ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกลวดลายแบบไหน หากคุณต้องการเปลี่ยนลายพื้นผิวบนรูปภาพตรงนี้ใหม่นะคะ ก็คลิกแล้วก็เลือก Load Texture Load Texture ก็คือเขาจะไปเลือกรูปภาพ คุณสามารถที่จะเลือกรูปภาพนะคะ มาใช้งานเป็นรูปภาพ all format ก็คือ รูปภาพ JPEG .gif หรือ อะไรทั่วๆไปนำมาใช้ในการตกแต่งลายพื้นผิวนะคะ ของตัว Object ตรงนี้ได้ ก็ไปเลือกรูปภาพที่ต้องการ สมมติว่าเลือกรูปนี้ ก็ Open เข้ามา สีนะคะที่เราเลือกจากตัว Material Preset ตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นลวดลายจากรูปภาพที่เราเลือกเห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของการใช้งานตัว สาม ดี Model นะคะที่สร้างจากตัว Photoshop ส่วนรายละเอียดการปรับแต่งต่างๆ และเครื่องไม้เครื่องมือในการใช้งานนั้น ให้คุณไปดูเพิ่มในหนังสือ Inside Photoshop เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดให้ครบทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ ในหนังสือก็ลองไปใช้งานดู